ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้พบกับดิฉันนางสาวณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการเจ้าหน้าที่กองช่าง ตัดกิ่งไม้ระแนวสายไฟฟ้า ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชน และเพื่อให้เขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีภูมิทัศน์ที่สวยงามค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มอบหมายให้ นางเบญจนุช รัตนมณี ผู้อำนวยการสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี นำเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานสวนเทศบาลเมืองลพบุรี ดำเนินการตัดต้นไม้และปรับภูมิทัศน์ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเน้นต้นไม้ที่มีกิ่งก้านสาขา ระสายไฟฟ้า และบดบังโคมไฟฟ้าส่องถนน เพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร เสริมความมั่นคงในการกระจายกระแสไฟฟ้า และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชุมชน และเพื่อให้เขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม โดยกิ่งไม้ในบริเวณดังกล่าวมาจากต้นไม้ใหญ่ กีดขวางทางสัญจรของประชาชนในบริเวณดังกล่าวอีกด้วย โดยการดำเนินการในครั้งนี้ได้ดำเนินการที่ถนนหน้าวัดเมืองใหม่ หลังสำนักงานอำเภอเมืองลพบุรี โดยเริ่มดำเนินการในครั้งนี้เป็นเบื้องต้น ก่อนที่จะดำเนินการดังกล่าวให้ครอบคลุมถนนทุกสายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนางเบญจนุช รัตนมณี ผู้อำนวยการสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีความเป็นห่วงในเรื่องของต้นไม้ใหญ่ที่แตกกิ่งก้านสาขาไปละสายไฟฟ้า และบดบัง โคมไฟ หลอดไฟส่องสว่าง ของทางเทศบาลเมืองลพบุรีที่ติดตั้งไว้ทำให้ในช่วงกลางคืนการสัญจรของประชาชนในเส้นทางดังกล่าว เป็นไปด้วยความยากลำบาก ประกอบกับในช่วงนี้มักมีลมแรง อาจเป็นเหตุให้กิ่งไม้หักทับสายไฟฟ้า หรือหักหล่นมาทับรถที่ประชาชนใช้สัญจรในถนนสายดังกล่าว จึงได้สั่งการให้กองช่างเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรีนำเครื่องจักรดำเนินการตัดกิ่งไม้กลุ่มเสี่ยง คือต้นไม้ที่ไม่แข็งแรง ที่ยืนต้นเอ็นใกล้ล้ม ลำต้นผุเป็นโพรง และต้นไม้ที่อ่อนแอ ให้ดำเนินการตัดหรือถอนกิ่งทันที เพราะต้นไม้กลุ่มนี้มีความเสี่ยงสูงที่จะร่วงหล่น หรือหากถูกลมพัดจะหักโค่นได้ง่าย ซึ่งรวมทั้งตัดทิ้งกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ที่งอกออกมาบดบังวิสัยทัศน์ของผู้ใช้รถใช้ถนนได้ ซึ่งหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งไม้จะทำให้เกิดความสวยงาม เป็นระเบียบ สะอาดตา และจะทำให้ถนนดังกล่าวเกิดความสว่างมากขึ้น เพราะจะไม่มีกิ่งไม้ไปบดบังโคมไฟส่องสว่างของเทศบาลเมืองลพบุรีนั่นเอง พร้อมทั้งเตรียมปรับภูมิทัศน์ถนนสายดังกล่าว ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ดังวิสัยทัศน์ของเทศบาลเมืองลพบุรีที่ว่า ลพบุรีเมืองสะอาด น่าอยู่ ประชาชนมีความรู้ คู่คุณธรรม ที่ผ่านมานายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้ความสำคัญกับโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ประเภทสาธารณูปโภค สาธารณูปการ เพื่อให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับความสะดวกสบาย พร้อมทั้งแก้ปัญหาต่างๆ เช่นดำเนินการสร้างระบบสาธารณูปโภคที่จำเป็น อาทิเช่น ถนน ทางเท้า ไฟฟ้าส่องสว่าง ไฟฟ้าสาธารณะ คูระบายน้ำ ท่อระบายน้ำ ในส่วนที่ยังขาดอยู่ให้ครบถ้วน และลำดับความสำคัญให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชน ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมระบบสาธารณูปการ ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ใช้การได้ดี มีประสิทธิภาพ เพื่อสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างเต็มที่ ดำเนินการปรับปรุงและขยายเขตระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ให้ทั่วถึงเพียงพอกับความต้องการของประชาชน การปรับปรุงระบบจราจร เครื่องหมายจราจร เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้ถนน และเป็นการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมทั้งการดำเนินการปรับปรุง และขยายเขตการประปาเทศบาล ให้ได้มาตรฐาน เพียงพอ ทั่วถึง และพึงพอใจในการบริการของเทศบาล ซึ่งทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการดังกล่าวอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งมีหลายโครงการที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการไปแล้ว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรี นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรี ออกซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่าง ชุมชนศรีปราดเพื่อสร้างความปลอดภัย แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนยามค่ำคืน และเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าดำเนินการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าส่องสว่างถนนณบริเวณชุมชนศรีปราชญ์หลังจากที่ได้รับคำสั่งจากนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าการให้บริการไฟฟ้าสาธารณะแก่ประชาชนนั้นถือเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญประการหนึ่งของเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งจะต้องดูแลและให้บริการสาธารณูปโภคแก่ประชาชนให้ได้อย่างทั่วถึงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนรวมทั้งการให้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จึงต้องมีไฟฟ้าแสงสว่างบริการแก่ประชาชนรวมทั้งมีการติดตั้งไปทั่วทุกตรอกซอย ผู้ใช้ถนนและทางเดินเท้าในการสัญจรไปมาได้รับความเดือดร้อนและเกิดความไม่ปลอดภัยในการใช้เส้นทางอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนในเวลากลางคืนซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจของเทศบาลเมืองลพบุรีโดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้มีการสำรวจพร้อมซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะไฟฟ้าส่องถนนเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานต้องรวดเร็วฉับไวและจัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องใช้ให้พอเพียงเช่นโคมไฟหลอดไฟ บันได รถยนต์ ซึ่งการให้บริการนี้เป็นหัวใจสำคัญทำให้ระบบไฟฟ้าสาธารณะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในเขตพื้นที่ซึ่งจะทำให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางคมนาคมสายต่างๆในพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับความสะดวกในเวลากลางคืนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการเกิดอุบัติเหตุลดน้อยลงผู้ใช้รถใช้ถนนสัญจรไปมาได้อย่างปลอดภัยและคล่องตัวป้องกันการลดอาชญากรรมให้ประชาชนที่สัญจรและการเดินทางเกิดความปลอดภัยพร้อมขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนหากไม่ได้รับความสะดวกในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ ส่วนแผนการรองรับการพัฒนาเทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเตรียมติดตั้งมีแนวนโยบายในการติดตั้งชุดโคมไฟส่องถนนพลังงานแสงอาทิตย์โดยได้ดำเนินการไปแล้วในหลายเส้นทางซึ่งชุดโคมไฟส่องถนนพลังงานแสงอาทิตย์มีข้อดีของระบบนี้คือไม่ต้องโยงสายไฟดังนั้นจึงทำให้สะดวกต่อการติดตั้งและใช้งานการประหยัดคือการใช้แหล่งกำเนิดแสงธรรมชาติลดการใช้ไฟฟ้าไฟส่องถนนพลังงานแสงอาทิตย์โดยใช้ตัวควบคุมอัจฉริยะในการควบคุมตามความสว่างตามธรรมชาติสามารถปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์ใช้ตรวจจับความเคลื่อนไหวเวลามีคนเดินผ่านในรัศมีจะสว่างเพิ่มขึ้น เปิดปิดเองอัตโนมัติ ถ้ามืดก็เปิด ถ้าสว่างก็ปิด มีอายุในการใช้งานคงทน ค่าบำรุงรักษาอยู่ในระดับต่ำ เสาเหล็กชุบกัลวาไนซ์อย่างดี ไม่เป็นสนิม ทนต่อการกัดกร่อนได้ดี ปัจจุบันเทศบาลเมืองลพบุรีต้องแบกภาระค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนเป็นจำนวนมาก ทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี จึงมีนโยบายติดตั้ง ชุดโคมไฟส่องถนน พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย และเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยต่อทรัพย์สินของประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี อีกทั้งยังลดความเสี่ยง และป้องกันการเกิดเหตุ ประกอบกับภาวะโลกร้อนที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ การหันมาใช้พลังงานทางเลือก ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายภาคส่วนได้เข้ามาร่วมมือ และผลักดันให้เกิดความพร้อม เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ตระหนักถึงการพัฒนา และนำพลังงานทางเลือกมาใช้ในการบริหารจัดการ ตามแผนยุทธศาสตร์ของเทศบาลเมืองลพบุรี ในการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยหนึ่งในพลังงานทางเลือกที่มีความสำคัญ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า คือพลังงานแสงอาทิตย์ ที่มีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรง อีกทั้งนโยบายการใช้พลังงานทางเลือกยังได้ถูกบรรจุลงในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งภาครัฐได้ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนได้มีการตื่นตัวในเรื่องของการประหยัดพลังงาน โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะหน่วยงานราชการ ซึ่งตระหนักและให้ความสำคัญกับการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล จึงได้มีโครงการติดตั้งชุดโคมไฟส่องถนน พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นเทศบาลต้นแบบในการใช้พลังงานทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าว รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ